สวัสดีครับ ผมโปรออฟสอนกอล์ฟที่ขอนแก่นนะครับ หรือจะเรียกผมว่าโค้ชออฟก็ได้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Down Swing Slot นะครับ หรือว่าแนวการลงไม้ของฉันนะครับ ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ผมทำคลิปวิดีโอมาถึง Top Swing นะครับ ตอนนี้จาก Top Swing มาสู่ Down Swing นี้เราเริ่มกันเลยนะครับ เราจะไป วัดตวงตักความเอียงของก้านไม้เช่นเดิมนะครับ ก็คือเอียงไปด้านนี้นะครับ จาก Top Swing นะครับ ตอนนี้ตอนนั้นจาก Half ใช่ไหมครับ ไปสู่ Top Swing จาก Top Swing กลับมาสู่ Half Swing นะครับ เข้าสู่ First Parallel แล้วก็เข้าไปที่ตำแหน่งปะทะนะครับ ถ้าเรายืนเป็นลักษณะของการยืนกอล์ฟแล้วนะครับ ไปสู่ Top Swing Down Swing ขนาน Impact ไปนะครับ แล้วก็ไปสู่ท่าจบนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แขนซ้าย Top Swing Half Swing First แล้วก็ Impact ไปสู่ สู่ท่าจบนะครับฉะนั้น การวัดตวงตักความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องแนวการลงไม้นั้นครับเป็นยังไงมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับอลองติดตามดูครับ อันดับแรกนะครับ ให้เอาไม้ตั้งขึ้น แล้วก็เอียงไปไปสู่ตำแหน่ง top swing นะครับ กลับมาสู่ half นะครับ top กลับมา half เราเห็นแนวเอียงของก้านอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเราลองเอียงมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ถ้าเราวัดแล้วนะครับ จากตรงกลางตรงนี้แนวที่ไม้ตั้งนะครับ ที่เอียงไปด้านนี้ด้านหลังนะครับกับแนวตั้งแล้วเอียงไปด้านหน้านะครับ มันจะมีองศาจากตรงกลางที่เท่าๆกันนะครับ แล้วเราลองควงไปด้าน ตามเข็มนาฬิกาดูนะครับ ไปตามขนาดแล้วก็ทวนเข็มดูครับ ตามเข็มนะครับ โอเค แล้วก็ทวนเข็มลองดูนะครับ งั้นความรู้สึกนี้นะครับ ที่มองจากด้านหน้านะครับ top swing ฟึบ วัดมาด้านนี้นะครับ ฟึบ ควงไปควงกลับควงไปควงกลับ ตามเข็ม ทวนเข็มนะครับ อันนี้บ้างนะครับ ไปสู่ top swing กลับมา half swing วัดตวงตักครับ แนวก้านนะครับ ตวงตักแนวก้านนะครับ แล้วเราก็ ควง ตามเข็มนะครับทวนเข็มควงไปย้อนไป ย้อนมานะครับ ลองจับความรู้สึกนี้ดูนะครับนี้ลองมาจับ ไม้ที่ยาวขึ้นนะครับผมก็เตรียม utility ไว้นะครับ มุมนี้นะครับ พอเราตั้งไปแล้วฟึบสังเกตไหมครับว่าเราเอียงมุมเอียงจาก top swing มา down swing ของไม้ที่ยาวกว่า มุมเอียงที่เราวัดความรู้สึกตรงนี้ มันจะ ไปได้ป้านกว่านะครับ วัดด้านนี้เหมือนกันฟึบ มันก็จะไปได้ป้านกว่าแสดงว่าวงที่เราจะควง มันก็จะต้อง กว้างกว่าใช่ไหมครับ จับความรู้สึกไว้นะครับลองทำไว้นะครับลองหยิบมาทีละไม้ตามผมได้เลยนะครับ อันนี้มาถึง driver นะครับ ทำเช่นเดียวกันนะครับ นี้เหล็กเก้านะครับมือซ้ายผมเหล็กเก้า ขึ้นไปวัด ตั้งไว้ เอียง เห็นไหมครับ driver เราก็จะเอียงกว่านะครับ เพราะว่าจุด balance ของแต่ละไม้นะครับมันก็จะมาทำ กระทำกับ มือที่เราจับนะครับซึ่ง มันมีระยะที่ ต่างกันนะครับ เห็นไหมครับความความยาวของ balance ไปถึง จุดที่มือจับนะครับมันก็ยาวต่างกันทำให้นะครับ ก้านมันเอียง ไป ไม่เท่ากันแต่ภายใต้ความรู้สึกหรือว่าธีมหรือว่าองค์เดียวกันนะครับ เห็นไหมครับงั้นเราเอียงมาด้านนี้ driver ก็จะไปด้านนั้นนี่เราลองควง driver ดูครับ โอ้มันก็จะกว้างกว่าหรือว่ากว้างที่สุดนี่แหละเพราะไม้มันยาวที่สุดใช่ไหมครับ อ่าโอเคพอเราได้มุมแล้วนะครับอ่าวิธีการนะครับ พอวิธีการนั้นนะครับก็ลองให้ทำเช่นเดิมนะครับ ด้วยมือขวานะครับลองควงนะครับ ให้จับนี้นะครับควงไปควงกลับ ควงไปควงกลับ แล้วก็ปล่อยลงมา ถ้ามองจากด้านนั้นอาจจะเห็นแนว swing plane แล้วนะครับมาอีกทีนึงนะครับ top swing กลับมาปุ๊บ top swing ควงไปควงกลับควงไปควงกลับ แล้วก็ปล่อย อ่านี่มือซ้ายนะครับมือซ้าย ขึ้นไปเช่นเดียวกันฟึบ ควงไปควงกลับควงไปควงกลับ ก็ลง นะครับอันนี้ลองสองมือครับ จริงๆแล้วถ้านักกอล์ฟไม่สะดวกกับทีละมือนะครับทำสองมืออย่างที่ผมทำต่อไปนี้ก็ได้นะครับ ฟึบ ปุ๊บ top กลับมาปุ๊บก็ควงวัด วัด วัดแล้วก็ควงไปควงกลับควงไปควงกลับแล้วก็ลง นะครับ เราจะเห็นได้ใช่ไหมครับว่าแนวสวิงเราก็จะชัดเจนขึ้น ลองดู driver ฝั่งนั้นนะครับ สวิงไปฟึบฟึบกลับมาฟึบ ควงไปควงกลับควงไปควงกลับแล้วก็ลง นะครับ จะเห็นภาพได้ชัดว่าแนวสวิงที่มันลงนั้นมันจะเป็นแนวที่เราสามารถจับความรู้สึกได้ แล้วก็วัดตวงตักได้นะครับ โทษทีนะครับ ไปฟึบไปสวิง เดี๋ยวภาพออกอยู่ใช่ไหมครับ โทษที เห็นไหมครับ อีกทีนะครับ <coughs> โทษที ฟึบขึ้นไปฟึบ ได้จะพอเห็นภาพนะครับ แล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับเหตุผลหนึ่งทำไมผมเลือกใช้วิธีการนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาวัดกับความรู้สึกอย่างนี้ได้นะครับ เมื่อเรา set up แล้วนะครับ ไม้กอล์ฟเนี่ยก็ควรจะกลับมาสู่ท่า Impact ที่เราเซตไว้ ซึ่งจะอยู่ตำแหน่งที่คล้ายๆกันนะครับ ถ้า set up Impact นะครับ Impact นะครับงั้นมือซ้ายเนี่ยเราก็สามารถจะเป็นตัววัดตวงตักได้ว่าเราจะทำไงให้ไม้มันกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ยลักษณะนี้นะครับ พอเราปุ๊บลงไปแล้วควงไปควงกลับ เราจะเห็นว่าส้นกิฟมันจะค่อยๆกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่เรา set up แล้วก็เป็นท่า Impact ในลักษณะนี้ดูด้านหน้านะครับ ขึ้นไปฟึบฟึบควงไปควงกลับลงมาก้านฟึบเห็นไหมครับมันจะกลับมาสู่ Impact แล้วก็ส่งไปที่ Extension แล้วก็ Follow through นะครับหรือว่ายืดไปแล้วก็มีการสวิงไปจนถึงท่าจบนะครับ ผมเลยใช้วิธีการนี้นะครับมาเป็นตัวเลือกและก็มาเป็นตัวที่ให้ทุกคนนำไปปรับใช้นะครับ ไม่บอกว่าสิ่งนี้ที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก็เมื่อเราวัดความรู้สึกแล้วนะครับ นี่เราลองทำอีกแบบหนึ่งนะครับขึ้นไปฟึบฟึบนะครับลองอีกทีนะครับครับงั้นช่วงจังหวะที่ผมไม่เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าเห็นตัวส้นเกมไหมครับแรงมันออกไปข้างนอกแล้วมันจะต้องถูกม้วนตัวกลับมาในลักษณะหมุนในลักษณะเนี่ยครับเกือบจะเป็นแนวนอนนะครับแต่พอมาสู่ท่า Impact แล้วมันก็อาจจะตีออกไปได้ตรงได้เช่นเดียวกันนะครับแต่สิ่งที่ผมเลือกใช้นั้นจะเป็นวิธีการที่ขึ้นไปลงมาด้านนี้เห็นไหมครับแนวส้นกิฟที่มันขึ้นไปมันก็จะกลับมาแนวนี้ผมไม่ได้เลือกใช้วิธีนี้นะครับนั้นก็เป็นข้อพิควรพิจารณานะครับว่าการ downswing ลักษณะนี้เหมาะสมหรือไม่นะครับแล้วส่วนหนึ่งนะครับเมื่อเราไปลองทดลองใช้ดูแล้วนะครับอาจจะมีปัญหาในการเข้าปะทะบ้างนะครับแต่ให้พยายามรักษาความรู้สึกแล้วก็วัดตวงตักแนวลักษณะนี้ไว้นะครับแล้วเราก็จะเข้าใจอุปกรณ์เข้าใจร่างกายตัวเรานะครับมีส่วนที่ไม่เท่ากันฉะนั้น plane swing ที่มันไปตรงนี้มันก็เป็นแนวทางหนึ่งแต่ท่อนแขนแต่ละท่อนลำตัวแต่ละช่วงกระดูกมันไม่เท่ากันฉะนั้นการเคลื่อนไหวตรงนี้มันมีแนวองค์ความคิดที่เป็นองค์เดียวกันแต่องศาที่เข้าอาจจะต่างกันเล็กน้อยไปตามแต่ละบุคคลนะครับแล้วคราวนี้เราลองมาดูนะครับว่าจริงๆเราทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็ขึ้นไม้ไปสู่ top swing นะครับ ลงมา half swing แล้วก็ควงไปควงกลับควงไปควงกลับยกสู่ top swing แล้วก็ เหวี่ยงแนวนะครับเราจะได้รับความรู้สึก ที่เราควงไปควงกลับแหละมันจะมีแนวหนึ่งที่เหมาะสมกับเราครับลองดูครับ ขึ้นไปฟึบสู่ top swing ลงมา half swing ควงไปควงกลับควงไปควงกลับแล้วก็ top swing แล้วปล่อย นะครับ ทำเช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นไปฟึบฟึบปึ๊บควงไปควงกลับแล้วก็ไปเลยครับ โอเค ไปเลยนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับวัดความรู้สึก ควงไปควงกลับควงไปควงกลับ สู่ top swing แล้วก็ เหวี่ยงไปที่ลูกกอล์ฟครับ ในส่วนคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับลองเอาวิธี down swing slot นี้หรือว่าแนวการลงไม้นี้ไปลองปรับใช้ดูนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับลองดูครับขอบคุณมากครับ